Second home หมายความว่าคุณไปซื้อบ้านคุณได้อยู่ที่นู่นเลยถาวรนะแต่นี่เขาไม่ใช่ second home เขาให้เรียก long stay อยู่ 6 เดือนแล้วก็บินกลับญี่ปุ่นไปอีก แล้วค่อยบินกลับมาใหม่ เขาไม่อยากเหมือนว่าทิ้งคนแก่เหล่านี้ นะไม่ได้ตัดความสัมพันธ์กับคนแก่อยากให้คนแก่กลับไปเยี่ยมหลานแต่ว่าเสร็จแล้วก็มาพักผ่อนนะ6 เดือนก็กลับไปใหม่บินบินไปไปกลับกลับแล้วคิดดูสิคะคนเด็กๆต้องทำงานเอาภาษีให้คนเหล่านี้เหนื่อยนะคะ แต่ก็มีความกระทบกับคุณไอ้เรื่อง AV เฉยๆใช่ไหม <laughs> บอกว่าจะมีแต่ป้าแก่ๆแสดงนะน่ากลัวมากนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันเขามองว่าตลาดเนี่ย ต่อไปมันก็ต้อง วัยเด็กไม่มีแล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องหาพัฒนาสินค้าใหม่ๆสำหรับลูกค้าวัยอื่นนะอาจจะไม่มีเด็กๆเหลืออยู่แล้วนะคะก็ไปเจาะกลุ่มตลาดเอาเดี๋ยวนี้จะเห็นได้ว่ามีสินค้าสำหรับคนแก่มากขึ้นการออกแบบเช่นต้องมีราวบันได จับนะคะมีที่ทำรถเข็นเพราะคนแก่ใช้รถเข็นนะคะ นะ อันสุดท้ายเป็น WT strategy นะคะคือเอาจุดอ่อนกับ threat มารวมกันนะเขาบอกว่าพัฒนาโครงการผลตอบแทนใหม่สำหรับพนักงานนะเนื่องจากว่า 1 พนักงานเนี่ยขวัญกำลังใจก็แย่แล้วนะคะแต่สหภาพเข้มแข็งมาก นะเราคิดแล้วว่าเอาใจสหภาพดีกว่านะสหภาพก็เข้มแข็งเอาใจเพื่อจะได้ไม่ให้มีขวัญกำลังใจที่เสียอีกต่างหากก็เลยหาผลตอบแทนใหม่สำหรับพนักงานนะคะอันนี้คือตัวอย่างนะ อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกันนะคะจะเห็นได้ว่าถ้าเป็นแกนแนวตั้งนะคะถ้าข้างบนเขาเรียกกำจัดจุดอ่อนข้างล่างคือเสริมจุดแข็งนะซ้ายคือบอกว่าเป็นเรื่องของภายในขวาคือเรื่องภายนอกนะคะอันแรกก่อนดูควอดแรนต์แรกนะคะ ภาษาไทยเรียกอะไร ช่องซ้ายมือสุดข้างบนนะ เป็นตารางอันแรกนะหาควอดแรนต์ภาษาไทยไม่เจอแปลว่าอะไรไม่รู้นะอันแรกคือเราพยายามที่จะเอา เรื่องภายในของเรานะคะแล้วก็กำจัดจุดอ่อนด้วยมีกลยุทธ์อะไรบ้างอย่างแรกคือการ turn around นะคะใช้การปรับเปลี่ยน turn around เมื่อกี้บอกแล้วเปลี่ยนเยอะเลยเปลี่ยนแม้กระทั่งผู้นำขององค์กร นะคะเพื่อจะได้เป็นการปรับเปลี่ยนภายในเพื่อกำจัดจุดอ่อนของเราซะนะคะหรือเป็นการถอนตัวจากอุตสาหกรรมเลยนะคะแล้วก็หรือกลยุทธ์การล้มละลายนะอันนี้แอบขำว่าไม่อยากให้ใช้นะคะ ถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะคะหวังว่าทุกคนคงไม่เจอกลยุทธ์นี้นะคะหรือเป็นการกำจัดจุดอ่อนโดยใช้ปัจจัยภายนอกนะคะอันแรกคือมีการรวมตัวแบบแนวดิ่งนะคะ แล้วก็เป็นการสร้างความหลายที่แตกต่างกันนะก็คือซื้อบริษัทหลายๆประเภทนะคะ เขาพิมพ์ผิดค่ะภาษาไทยเขาพิมพ์ผิดเห็นไหม เพราะข้างล่างมันเป็น แนวราบเหมือนกันเห็นปะ บอกแล้ว PowerPoint อาจารย์เอกชัยไม่ได้เรื่องนะคะแต่อย่าไปบอกนะคะว่าอาจารย์พูดนะคะ อาจารย์แกคงไม่มาฟังที่อัดอะค่ะตอนนี้แกอยู่ไหนยังไม่รู้เลยค่ะเมื่อวานแกเคยเรียนกับอาจารย์ภูสิทธิ์ใช่ไหมคะ เคยใช่ไหมคะเคยไหม บางคนไม่เคย บางคนเคย เมื่อวานนะดร.เอกชัยไปทำเสวนาธุรกิจครอบครัวที่โรงแรมดุสิตธานี กับดร.ภูสิทธิ์นะคะ แกตอนนี้แกอยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ยแกอาจจะสอนอยู่แถวนี้นะแต่อย่าไปบอกนะคะ กรณีที่ทำเรื่องเกี่ยวกับปัจจัยภายในแต่เสริมจุดแข็งของเรานะคะกลยุทธ์แรกคือกลยุทธ์ที่มุ่งการเติบโตนะหรือพัฒนาตลาดก็เถอะนะคะก็คือเน้นเสริมจุดแข็งของเรานะโดยใช้ปัจจัยภายในไม่ว่าจะพัฒนาผลิตภัณฑ์หรือมุ่งนวัตกรรม หลักสูตรนี้ต้องเรียนเรื่องนวัตกรรมไหมคะ จะไม่มีใช่ไหม ไม่เป็นไรเราทำนวัตกรรมวันนี้เลยตั้งแต่วันนี้นะคะเราไม่ได้ทำนอกกรอบวันนี้ที่เราจะจิ้มกัน แต่เราจะไม่มีกรอบในการคิดกลยุทธ์นะ อันต่อไปนะคะเราใช้ปัจจัยภายนอกเพื่อมาเสริมจุดแข็งเมื่อกี้ปัจจัยภายในและเสริมจุดแข็งนะอันนี้ถ้าปัจจัยภายนอกแล้วเรามาเสริมจุดแข็งอันแรกคือการรวมตัวในแนวราบนะคะ เมื่อกี้มัน vertical อันนี้ horizontal นะ หรือใช้กลยุทธ์สร้างความหลากหลายเฉพาะนะคะคือจะทำ niche ทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ กลยุทธ์ของการร่วมทุนนะเช่นเราเห็นแล้วมีคนที่เขาอยากจะมาร่วมทุนกับเรานะทำให้เราแข็งแกร่งมากขึ้นนะคะอันนี้ก็จะเป็นอีกอันหนึ่ง รู้จักบริษัทที่เป็นคอยเป็นเวนเจอร์ไหมคะ รู้จักเวนเจอร์ไหมเนี่ยเดี๋ยวถามก่อน ถ้าเด็กป.ตรีไม่รู้จักส่วนใหญ่ เวนเจอร์รู้จักไหมคะ
จอยเวนเจอร์หรือว่าเวนเจอร์แคปิตอล
บริษัทที่มันชอบ ไปร่วมทุนกับชาวบ้านเขาอะมันมีบริษัทเหล่านี้อยู่นะคะคือเป็นนักลงทุนที่หาทุนร่วมกับชาวบ้านทำทุนร่วมกับชาวบ้านนะคะอย่างวิทยาลัยผู้ประกอบการเนี่ยเด็กป.ตรีเนี่ยมาเสนอแผนธุรกิจอาจารย์เชิญผู้นักลงทุนมานั่งฟังนะบริษัทเวนเจอร์ แล้วก็สนใจเขาก็เอาเงินมาให้เด็ก นะลงทุนให้เด็กเลย นะคะแต่ว่าเราให้หุ้นนะคือให้ตังค์แล้วเราก็ให้หุ้นนั่นเอง นะกรณีที่เด็กพัฒนาผลิตภัณฑ์แล้วก็ spin off เป็นบริษัทเสร็จเด็กอยากจะซื้อหุ้นคืนก็ได้นะคะอันนี้ก็แล้วแต่เด็ก นะมันจะมีบริษัทพวกแบบคอยมาเป็นเวนเจอร์นะรวยเหลือ นะแต่ก็โอเคเขาก็คอมเมนต์ให้เด็กนะคะว่าควรจะพัฒนาตรงนี้ตรงนี้นะเพราะเราเห็นช่องทางหรือบางทีเขาไม่ได้สนใจตัว product นะสนใจในตัวเด็ก นะเด็กเนี่ยมีศักยภาพเยอะกว่านั้น ไม่ได้สนใจอย่างนั้นนะคะ อันนี้เข้าใจผิดอีกแล้วนะ เอาแต่ทางนี้อย่างเดียวเลยนะคะ
โลกุตระ
<laughs> มาแต่ทางนี้อย่างเดียว เชี่ยวชาญทางนี้มาก
ไม่ได้พูดอะไรเลยไม่ได้พูดอะไรเลย
เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้นะ
ไม่ได้ทำอะไรเลย
ฝากเขาเห็นศักยภาพเด็ก เช่นเด็กเขาเสนอ product คืออาหารแมวออร์แกนิก แต่ปรากฏว่าเด็กทำฟาร์มแมว สิ่งที่เขาเห็นเป็น asset ในตัวเด็กก็คือเด็กมีเครือข่ายของผู้เลี้ยงแมวทั้งหมด นะคะเขาไม่ได้สนใจเลยไอ้แมวออร์แกนิกอะนะ แมวมันจะกินออร์แกนิกหรือเปล่ามันยังไม่อยากรู้เลยใช่ไหมแต่เขาสนใจว่าไอ้เครือข่ายการทำอาหารแมวหรือว่า ส่งโปรโมชั่นให้คนต่างๆหรือมีอิทธิพลในวงการแมวของเด็กนะมากกว่าที่จะสนใจไอ้ตัว product นั้นนะคะ มีอย่างอื่นอีกก็วันนั้นก็มีที่ผ่านนะคะที่เขาสนใจก็คือเรื่องของแป้งข้าวเจ้าออร์แกนิกแป้งข้าวเจ้านี่ไม่ได้เอาไปทำอาหารนะคะ เอามาทาหน้า นะ คุณสาวๆอาจจะรู้ว่ามันเป็น loose powder นะคะ อย่างเช่นสมัยนี้ลงรองพื้นเสร็จก็คงไม่ใช้แป้งแข็งนะก็ใช้ loose powder ปัดหลังจากนั้นอะไรเงี้ยแต่มันน้อยมากที่จะเป็น real organic นะเด็กก็มา present ก็โอเค โมเดลก็โอเคนะคะอ๋อคราวที่แล้วเราเรียนกันแล้วใช่ไหมคะ business model ที่เป็น canvas เด็กก็ทำมาอย่างดีนะว่าช่องทางในการจัดจำหน่ายก็คืออะไรบ้างนะก็จะออกบูธทำนี่แล้วก็มีบล็อกเกอร์มาเป็นตัว partner หลักเนี่ยนะคะสมัยนี้เครื่องสำอางใช้ peer review marketing เยอะใช่ไหมคะ เวลาเราจะซื้อสินค้าชนิดหนึ่งนะเราต้องฟังแล้วแหละว่าเพื่อนพูดว่ายังไง เราจะไม่ไปฟังหรอกค่ะว่า ambassador เขาพูดว่าอะไร ใช่ไหมแต่บางทีเราอาจจะฟังแต่ว่าน้อยนะ อย่างเช่นสมมติว่า พลอยเชอร์มานมาโฆษณาตอนแรกว่าใช้ครีมทาหน้าเนี้ยแล้วจะสวยเชื่อพลอยไหมคะ หน้านางเด้งอยู่แล้วนะ ไม่จะไปเชื่อทาแล้วจะสวยไม่จริงนะคะเราก็อาจจะไปหาพวกบล็อกเกอร์รีวิวเครื่องสำอางมาดูว่าใช้ดีจริงๆเพราะพวกนี้บางทีเขาก็ไม่ได้ตังค์นะ แรกๆเขาจะไม่ได้ตังค์ดีกว่าหลังๆเขาอาจจะได้แต่แรกๆก็ไม่ได้แน่นอนนะเขาก็จะมาพูดให้เราฟังว่าใช้ดีไม่ดียังไงเราก็จะได้รู้ว่าอ๋อไอ้ลักษณะที่เป็นมุมมองของ user จริงๆใช้ดีหรือเปล่านะไม่ใช่แบบว่าโดนจ้างมาอย่างเงี้ยนะคะ ยังมีกลยุทธ์อีกอันนี้ก็จริงๆก็ไม่ได้สำคัญอะไรสำหรับการทำวันนี้นะแต่ฟังหน่อยก็ได้นะคะถ้าสมมติว่าตลาดกรณีที่ตลาดเติบโตเร็วกับเติบโตช้า แล้วก็เรื่องของการแข่งขันนะคะอันนี้จะแบ่งเป็น quadrant เหมือนเดิมนะคะถ้ากรณีที่ตำแหน่งการแข่งขันเนี่ยเข้มแข็งแล้วและตลาดยังเติบโตเร็วอีกต่างหากนะคะอันแรกเขาก็จะใช้พวกกลยุทธ์มุ่งการเติบโตนะ หรือว่าการรวมตัวในแนวดิ่งนะคะแล้วก็สร้างความหลากหลายเนื่องจากว่าตอนนี้เราต้องขยายแล้วนะคะเราอาจจะต้องมีการรวมตัวกันมากขึ้นหรือว่าขยายสินค้าและบริการมากขึ้นนะคะกรณีที่ตลาดเติบโตเร็วก็จริงนะคะแต่ว่าตำแหน่งการแข่งขันของเราอาจจะเอ๊ะเมื่อกี้ทำไมมันเข้มแข็งล่ะดร.เอกชัย ตำแหน่งการแข่งขันทางซ้ายมันต้องไม่เข้มแข็งสินะขอเปลี่ยนนิดนึงนะคะทางซ้ายต้องเป็นตำแหน่งการแข่งขันที่ไม่เข้มแข็งอันนี้ต้องเข้มแข็ง ใช่ไหม เพราะฉะนั้นอันแรกเราต้องใช้การเติบโตถูกแล้วนะคะ แย่มากข้ามไปก่อนเลยของดร.เอกชัยเนี่ย วันนี้เรายังไม่เรียน Space นะวันหลังค่อยเรียน Space นะคะเดี๋ยวจะไม่ทัน การตัดสินใจในการเลือกกลยุทธ์นะคะอันนี้สำคัญ นะคราวที่แล้วอาจารย์โชว์แล้วใช่ไหมคะ การตารางการตัดสินใจเลือกกลยุทธ์
อืม
หรือว่าโชว์แต่ว่ากลยุทธ์เฉยๆ อย่างวันนี้ถ้าเรา ลง Tiles Matrix นะคะเราจะได้กลยุทธ์คร่าวๆมา4อัน แต่ถามว่ากลยุทธ์4อันเนี้ย เราจะเลือกยังไง เราต้องมีเกณฑ์ในการตัดสินใจนะคะเขาเรียกว่าตารางใน การตัดสินใจนะซึ่งจะต้องไม่เท่ากันในแต่ละข้อนะอย่างเช่นนะคะคุณมีความจำเป็นทางด้านการเงินนะ มีการความเข้มแข็งด้านการเงินต่ำนะคะคุณก็จะคิดว่า อะไรที่มันใช้เงินเยอะ คุณจะไม่ลง ใช่ไหมคะ หรือกรณีที่ใช้ระยะเวลาในการเห็นผลนาน เนี่ยอันไหนมีความสำคัญกว่ากันน้ำหนักต้องไม่เท่ากันนะคะ อันนี้ก็จะมีตารางให้เลือกนะคะแต่อาจารย์จะไม่ทำอันนี้แล้วกันนะมันยากไป นี่เป็นตารางในการตัดสินใจเลือกกลยุทธ์นะคะเราจะ list มาว่ามันมี ปัจจัยอะไรบ้างนะคะ ซึ่งคุณอาจจะไปคิดเองนะเช่นปัจจัยในเรื่องของ เศรษฐกิจของเรานะคะ ปัจจัยเหล่านี้มีทั้ง internal กับ external นะเอามาอย่างละ 2-3 อันก็พอนะคะ แล้วก็ใส่น้ำหนักนะคะให้ลงที่1นะคะ อย่างเช่นคุณอาจจะพูดถึงเรื่อง ใช้กำลังคน นะคุณคิดว่าการใช้กำลังคนในกลยุทธ์คุณเนี่ยมีความสำคัญประมาณ 0.2 แต่คุณคิดว่าการใช้กำลังเงิน มีความสำคัญ 0.5 หรือคุณคิดว่าการเห็นผลเร็วนะคะมีอยู่ที่ 0.3 อย่างเงี้ยลง list ลงไปนะคะอาจจะไม่ต้องเท่ากันก็ได้การที่เขาแบ่งออกมาทั้งเป็น internal กับ external เนี่ยเขาแค่ต้องมีหลักในการคิดนิดหนึ่ง นะแต่อาจารย์มองแล้วจาก SME ขนาดนี้ไม่ต้องทำ internal external ก็ได้นะคะเดี๋ยวจะเดินไปทีละกลุ่มนะ นี่คือตัวอย่างนะคะใส่น้ำหนักนะ ลงคะแนนที่4เหมือนเดิมนะคะ เต็ม4เหมือนเดิมนะคะ ไม่ได้ทำคะแนนมาไม่ได้ทำตารางมาเดี๋ยวเดินไป
ภาพลักษณ์ไม่เหลือ ภาพลักษณ์ไม่เหลือครับผม อะไรนะไม่เหมือนกัน ช้างแหละ แต่ม้าดี ม้า เปิดไม่ก็ ตอนนั้นอยู่ ลองดูช้าง
แบบ จะใส่อะไรอ่ะ มีฉี่แล้วเนี่ย
ได้
<laughs>
เรื่อง